เลยนะคะ EP นี้จะมาสอนเรื่อง การบังคับทิศทางของวัตถุค่ะ เราเข้าไปทำโปรเจกต์ใหม่กันเลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เลือกอัตราส่วนที่ 19:6 เหมือนเดิมนะ อยู่ไหนละวิดีโอตัวนี้ แล้วก็กดออกไปนะคะ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวขอ ตัดนิดนึง เดี๋ยวขอตัดประมาณ มันจะว่ายไปถึงไหน ตัดประมาณตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัด ออก มันก็ยาวประมาณ 39 วิค่ะ ทีนี้สิ่งที่จะสอนทำวันนี้ก็คือการบังคับทิศทางของวัตถุ เหมือนกับว่าเราต้องการจะตามฝูงปลาตัวนี้โดยการให้เห็นชัดๆนะคะ เราจะใช้เป็น layer แล้วก็วาดเขียนนะคะ วงกลมนี้นะคะ สีเราก็เลือกไว้แล้วนะว่าเป็นสีแดง ขอเป็นสีแดงนี่แหละค่ะ เราจะไปวงกลมล้อมรอบตัวปลาตัวนี้ โอเค เรียบร้อย ออกไปจากตรงนี้ค่ะ คลิก Active แล้วก็ขยับหน่อยจ้า แล้วตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขอย่อมันหน่อย เราจะขยายให้วงกลมนี้ไปจน สุดคลิปเลยถึงท้ายคลิปนะคะ นี่แหละค่ะ การบังคับทิศทางของวัตถุก็คือเราจะมาบังคับทิศทางของวงกลมตัวนี้นะคะ จะมาบังคับทิศทางของ วงกลมตัวนี้นะคะ คลิก Active นะ อันนี้ก็เป็น Active อยู่แล้ว แล้วเราจะใช้ตัวนี้นะคะ นี่จะเป็นรูปคล้ายๆกุญแจตัวนี้ค่ะ กดลงไป เอาละบังคับยังไงวิธีการ ก็คือเราจะเลื่อนวิดีโอไปค่ะ เราจะตามตัวปลาไปนะคะ ตอนนี้ปลามันย้ายแล้ว แต่วงกลมอยู่ที่เดิมเห็นไหมคะ เอาถอยหลังกลับไปใหม่ ตอนนี้ปลามันย้ายที่ แต่วงกลมมันอยู่ที่เดิม เราจะสั่งให้วงกลมเนี่ย ตามฝูงปลาไปนะคะ โดยการนี่เราขยับมาแล้ว โดยการที่เราจะกดบวกตรงนี้นะ เดี๋ยวลองดูบวก ตรงนี้ แล้วเราก็พาไปค่ะ เห็นไหมคะ หรือเราจะไม่กดบวกก็ได้ เราพาตัวนี้ไป แล้วก็พาอันนี้มา มันก็อัตโนมัติค่ะ เห็นไหมคะ เกิดจุด3จุดแล้ว แล้วก็ไปอีก ปึ๊บ ตรงนี้ นะคะ ก็ตามไปเรื่อยๆค่ะ อ้าวถอยกลับเราก็ถอยตาม อ้าวถอยตาม ตรงนี้ฝูงปลามันเหมือนกับ มันใหญ่กว่าวงใช่ไหมคะ เราก็ขยายได้นะคะ ขยายวงหน่อยแล้วก็ขยับ ประมาณนี้ เอาต่อไป ตามไปค่ะ ตามไปค่ะ ใหญ่ขึ้นอีก อันนี้ก็ตามไป ตามไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ อ๋อ อยู่ไม่นิ่งจริงเลยปลาเนี่ย ตามมาค่ะ เอาให้จบ แวบตามไป ตามไป อ้าว จบคลิปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดู ส่วนอันนี้ปุ่มตรงนี้คืออะไร นี่ตรงนี้ถ้าเรากดก็คือมันจะไปแต่ละปุ่มนะคะ คือไปแก้ไขได้ ลองคลิกดูนะ ปุ๊บ มันก็จะไปทีละจุดตรงนี้นะคะ เราจะลบออกก็ได้ เราจะไม่มาร์กตรงนี้ไว้ก็ได้ อันนี้ก็ถอยไปเรื่อยๆ อันนี้เดินหน้า อันนี้ถอยหลังไปเรื่อยๆ มันก็จะไปเป็นจุดทีละจุดค่ะ เพื่อเราจะแก้ไขตรงไหนนะคะ กดไปเรื่อยๆ หรือ มาแบบรวดเร็วนี้เลยก็ได้ ออกไปแล้วลอง เล่นดูค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ วงกลมสีแดงๆมันก็ตามฝูงปลาไปค่ะ อันนี้เป็นการ บังคับทิศทางของวัตถุที่เราเลือกนะคะ อันนี้ก็ อยู่ที่เรานะ ค่ะ ตามไปเรื่อยๆ อ้าว ได้แล้วคลิปที่หนึ่งนะคะ ทีนี้ลองมาอีกสักแบบหนึ่งนะ อีกแบบหนึ่งก็คือการ บังคับทิศทางของวัตถุ ซึ่งจะเป็น เรียกว่าทิศทางที่มันเป็นจุดเริ่มต้นและปลายทางแบบมุ่งตรง ไม่มีแบบว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่า เป็นทิศทางที่มันแน่นอนนะ อีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกัน อันแรกเมื่อกี้อันนี้ก่อนเอารูปเข้ามาก่อนขอเป็นท้องฟ้า อันที่เป็นรูปปลานี่ก็คือทิศทางมันไม่แน่นอนนะคะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้จะเป็นทิศทางที่มันพุ่งตรงนะ อันนี้เป็นฉากหลังเดี๋ยวเราไปเอาสติกเกอร์มาสักตัว ขอเป็น ตัวไหนละอันนี้ละกันรู้สึกนี่รูปเครื่องบินตัวนี้นะคะ เราก็เลือกประมาณนี้ เอาละ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ มา ขอเลื่อนอันนี้คือเราจะบังคับทิศทางของเครื่องบินจากฝั่งนี้ไปหาฝั่งนี้แบบมุ่งตรงเลย ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายขวาอะไรนะคะก็ เราจะเริ่มต้นให้มันโผล่ตรงนี้หมายถึงที่เริ่มต้นตรงนี้นะคะ ไหนแล้วล่ะ อ๋อมองไม่เห็นเพราะว่า ขยับไปต้องขยับมองให้เห็นตรงนี้ทำไม นะคะ ทีนี้เราก็ไปกดตรงนี้เลย keyframe ตัวนี้นะคะ ปึ้ง เอาล่ะเรากำหนดจุดเริ่มต้นคือตรงนี้แล้วเราก็ไปกำหนดจุดจบเลยค่ะ จุดจบก็คือท้ายคลิปสีแดงๆนี้นะคะไปไว้ตรงไหน นี่ไปไว้ตรงนี้ นี่คือจุดจบอันนี้คือมี2จุดเริ่มต้นกับจบนะคะเดี๋ยวเราไปดูเลย เห็นไหมคะอันนี้คือวัตถุที่ ไม่ได้มีทิศทางที่มันนอกลู่นอกทางแต่ถ้า เรากำหนดจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดจบตรงนี้แล้วนะคะแล้วพอมันหมดไปเครื่องบินก็ หายไปเพราะมันไม่มีแล้วนะตรงนี้ทีนี้เรานึกเอาทีหลังว่า ระหว่างบินเนี่ยจะให้มันตกหลุมอากาศหรือมันจะให้มันขึ้นข้างบนตรงนี้คลิก นึกออกว่า ให้มันบินขึ้นสักนิดเราก็ไป keyframe ใหม่ค่ะ แล้วเราก็ไปกดบวกอันนี้แหละใช้วิธีการกดบวกตรงนี้ แล้วเราก็พาขึ้น นะคะ แล้วก็ประมาณตรงนี้ แล้วก็ลงแล้วมันก็จะต้องไปหาที่เดิมอะค่ะก็คือจุดจบมันก็จะไปหาที่จุดจบ จะให้ลงอีกไหมลองดูนะมา3ที่ ขึ้นแล้วก็ลง นี่คือการบังคับทิศทางนะคะ แล้วเราก็ เอามาอีกที่หนึ่งสติกเกอร์ ขอเป็นเอาตัวใหม่เลยนะไม่ Copy ตัวเดิมนะคะเพราะว่า เราจะ หัน หมุนโหมดกระจก ปึ้ง แล้วก็ให้มันเล็กลงหน่อย แล้วก็หมุนขึ้น อันนี้คือจุดเริ่มต้น ปึ๊บ แล้วก็จุดจบอยู่ตรงไหน อ่ะ หลุด keyframe ก่อนยังไม่ได้กด keyframe ลืม keyframe นี่คือจุดเริ่มต้น จุดจบ ปึ๊บ ออกไปเลย นี่คือจุดจบของมัน อ้าว ทีนี้มาดูตั้งแต่ต้นนะ เรียบร้อย ทีนี้อันนี้ ไอตอนที่มันขึ้นเนี่ย ไปที่ keyframe เปลี่ยนใจและเอาออก เราก็ไปในจุดตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้ แล้วมันก็จะขึ้นลบเห็นไหมคะ ไม่เอาแล้ว ให้มันมุ่งตรงดีกว่า ลองไปดู ไปแล้ว ครับ ขึ้นไป แล้วก็หายไป อันนี้ก็คือเป็นการบังคับทิศทางของวัตถุของสติกเกอร์ของตัวอักษรอะไรนี้ก็คือได้หมดเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปจ้า